สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายวันดวงประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งเป็นดวงของผู้เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดและก็เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัว ของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นก็ขอให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงนะครับให้เพิ่มความมั่งมีสีสุขให้กับท่านอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับ อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาหรือเจอกับความยุ่งยากมาก่อนหน้านี้นะครับท่านก็จะก้าวออกจากสภาวะนั้นด้วยความปลอดภัยหรืออะไรก็ตามที่จะเข้ามาสร้างความยุ่งยากให้กับท่านในวันนี้นะครับท่านก็จะก้าวผ่าน อุปสรรคต่างๆเหล่านั้นได้ในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับที่จะทำให้ท่านเดินหน้าเติบโตรุ่งเรือง พบกับการเติมเต็มนะครับสู่การเดินหน้า อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่จะมาซึ่งความสำเร็จนะครับที่จะทำให้ท่านได้รับการเติมเต็มในความสมหวังสมปรารถนาในความสำเร็จที่จะสร้างความมั่งมีสีสุขให้กับท่านนะครับ ก็ส่งผลให้การเงินของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับการเงินของท่านก็เข้ามาให้ท่าน ดูแลทั้งตัวเองและครอบครัวด้วยความสุขด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับถ้าใครติดขัดทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับท่านก็จะก้าวออกจากสภาวะนั้นด้วยความปลอดภัยนะครับที่จะได้รับเงินหลั่งไหลเข้ามาจนเจือให้ท่านได้รับความอุดมสมบูรณ์ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนโสดหลายๆท่านก็ยังอยู่กับความเป็นโสดนะครับที่รักกับตัวเองผูกพันกับคนในครอบครัวอย่างมั่นคงอย่างเหนียวแน่นเช่นกันนะครับจึงไม่มีสถานการณ์ในการที่จะโอยหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อยู่อย่างโสดๆอย่างมีความสุขอย่างมีคุณค่าส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลนะครับโอบกอดกันด้วยความอบอุ่นดูแลกันด้วยความ หายินดีปรีดานะครับหากว่าคู่ใดที่ก่อนหน้านี้ความรักความสัมพันธ์มีอะไรในปัญหาบ้างก็ตามนะครับที่ขาดตกบกพร่องไปในเรื่องของการดูแลก็จะมาเติมเต็มด้วยความใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับก็ทำให้ก้าวออกจากสภาวะปัญหาต่างๆด้วยความปลอดภัยและก็ดูแลกันด้วยความอบอุ่นไปใต้สำรับในวันนี้นะครับ The Emperor นะครับด้วยศักยภาพของท่านนะครับที่ยิ่งใหญ่นั้นก็สามารถที่จะบริหารบริจาจัดการในทุกสภาวะต่างๆให้มีความมั่นคงรุ่งเรืองแม้นเจอปัญหาอะไรต่างๆท่านก็สามารถเคลียร์ให้ราบรื่นด้วยความปลอดภัย เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ ห้ ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับ ความนิ่งนะครับ การนิ่งด้วยการพิจารณาไตร่ตรองด้วยความรอบคอบนะครับจะทำให้ท่านปลอดภัยในทุกสถานการณ์ไม่ว่าอะไรก็ตามจะพุ่งเป้ามาโจมตีให้ท่านได้รับผลกระทบกระเทือนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเชิงการแข่งขันทางธุรกิจอะไรต่างๆนะครับเพียงแต่ท่านใช้ความสุขุมรอบคอบใช้ความใจเย็นนะครับตั้งสติพิจารณานะครับก็จะทำให้ท่านสามารถ อยู่ในแนวหน้าปลอดภัยจากสถานการณ์ในทิศทางที่ดีนะครับ จะมีแรงพลังดึงดูดที่ดีแม้จะมีสภาวะของความกังวลอะไรต่างๆในวันนี้กับชาววันจันทร์ก็ตามนะครับบางท่านก็ไม่แน่ใจกับบางสถานการณ์หรือกังวลอะไรต่างๆแต่ถ้าท่านตั้งสตินะครับแล้วก็ปรับสมดุลในสภาวะความคิดความไตร่ตรองอะไรต่างๆใช้ความใจเย็นใช้ความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับก็จะทำให้ท่านมีแรงพลังดึงดูดที่ดีๆให้มีความปลอดภัยมีความเติบโตสมหวังสมปรารถนาเข้ามานะครับที่จะทำให้ท่านดึงดูดความสำเร็จหลากหลายเข้ามาและก็สร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นในทิศทางการเงินในวันนี้นะครับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆกับโครงการใหญ่ๆสำคัญซึ่งบางที ซึ่งอาจจะท่าน ถูกโจมตีอะไรต่างๆนะครับหรือหวังที่จะคว้าโครงการนั้นที่จะมีผลกำไรมากมายซึ่งท่านไม่แน่ใจอะไรต่างๆนะครับก็สามารถที่จะคว้าโอกาสดึงดูดเข้ามาได้นะครับ เงินนอกเหนือจากความสำเร็จในเรื่องการงานธุรกิจแล้วบางท่านก็จะในเรื่องของการเสี่ยงดวงในวันนี้นะครับที่อาจจะมีเข้ามาในเรื่องของการมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆเงินก้อนใหญ่ก้อนโตๆได้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าไพ่ใหญ่เดอะมูนขึ้นมาด้วยท่านต้องใช้ความใจเย็นใช้ความนิ่งพอสมควรในการพิจารณาการทำธุรกรรมทางการเงินในวันนี้นะครับที่จะให้เกิดความปลอดภัยขึ้นใช้ความนิ่งพิจารณาพอสมควรนะครับ ให้สิ่งที่น่าเชื่อถือได้น่าไว้วางใจได้นะครับในการที่จะทำธุรกรรมทางเงินการเงินของท่าน ก็จะทำให้ท่านมีความปลอดภัยในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้เช้าวันจันทร์นะครับคนโสดหลายๆท่านที่อยากจะมีความรักความสัมพันธ์บางทีก็ อาจจะมีความเหนื่อยล้านะครับกับการเสาะแสวงหาความรักความสัมพันธ์ก็อยากจะพักกายพักใจให้หายเหนื่อยนะครับบางคนก็ยังมี ความผูกพันกับคนในครอบครัวรักกับตัวเองอย่างแน่วแน่นเช่นกันนะครับก็อยู่อย่างมีคุณค่าอย่างมีความสุขแบบโสดๆส่วนบางคนก็อาจจะเบื่อนะครับในสถานการณ์ ของเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในสังคมปัจจุบันนี้หรือกังวลไม่แน่ใจอะไรต่างๆนะครับจึงไม่คิดในเรื่องของการที่จะมีความรักเข้ามาส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลนะครับไม่มีความมั่นคงและมีความปลอดภัยด้วยความใส่ใจอย่างมีคุณค่ากันอย่างต่อเนื่องแม้จะมีบางสภาวะอะไรเข้ามา ในความรักความสัมพันธ์ทำให้เกิดความกังวลบ้างอะไรบ้างก็ตามนะครับหรือไม่แน่ใจอะไรต่างๆก็จะใช้ความนิ่งมาพิจารณาไตร่ตรองนะครับหรืออยู่ในโซนปลอดภัยเพื่อสงบสติอารมณ์ต่างๆนะครับก็จะทำให้ ได้รับการดูแลในความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความปลอดภัยมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับ ภายใต้สำรับในวันนี้นะครับอัศวินถือไม้เท้า ท่านจะมีความกระปรี้กระเปร่านะครับมีพลังในการขับเคลื่อนในสถานการณ์ต่างๆและวันนี้ท่านอาจจะมีแรงดึงดูดนะครับทางการเงินที่เข้ามาในสถานการณ์ที่ท่านคาดคิดไม่ถึงเข้ามาเติมเต็มให้ท่านได้รับด้วยนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของเช้าวันจันทร์ สี่หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง นะครับก็ขอให้เช้าวันจันทร์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องอาจจะได้เรียนรู้อะไรในเชิงวิชาการในแนวความคิดไอเดียที่หลากหลายนะครับมาพัฒนามายกระดับความสำเร็จความสำความรุ่งเรืองให้เกิดขึ้นดีกว่าที่ผ่านผ่านมานะครับหรือใครที่รอโอกาสในการมีงานทำมีอาชีพอะไรต่างๆอาจจะได้รับข่าวดีๆเข้ามานะครับให้ท่านได้เริ่มต้นกับการมีรายได้รายรับต่อไปในทิศทางที่รุ่งเรืองต่อไปนะครับบางท่านก็จะมีสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับทาง ธุรกิจทางสีเทาๆอะไรเข้ามานะครับแล้วก็การงานที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนั้นได้รับการทุ่มเทดูแลใจใส่ด้วยความใส่ใจบางท่านก็เรียกว่าคลั่งไคล้นะครับในการที่จะดูแลในสถานการณ์ต่างๆซึ่งบางทีก็ยอมเสียสละเวลาส่วนตัวบ้างอะไรบ้างในวันนี้นะครับเพื่อให้การงานธุรกิจนั้นได้รับสู่เป้าหมายแห่งความยกระดับความเติบโตเข้ามานะครับการทุ่มเทของท่านจะได้รับชัยชนะบางท่านบางท่านนะครับอาจจะการทุ่มเทมากจนเกินไปแล้วก็บางทีก็อาจจะไปสร้างความไม่พึงพอใจ ให้กับบุคคลรอบข้างก็ได้นะครับที่ไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยรับผิดชอบนะครับซึ่งเรียกว่าบางทีก็ไปล้ำเส้นล้ำหน้าไปเกินหน้าเกินตาของผู้อื่นทำให้รู้สึกหมั่นไส้ท่านนะนี่ก็ต้องระมัดระวังแต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าสถานการณ์จะเกิดเป็นศัตรูขึ้นโดยไม่ตั้งใจก็ตามนะครับแต่ท่านก็จะได้รับการคุ้มครองให้มีความปลอดภัยรับชัยชนะในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันอังคารการเงินของท่านนะครับก็จะเข้ามาในเส้นทางใหม่ๆได้ด้วยบางท่านรายได้รายรับที่เกี่ยวกับธุรกิจสีเทาๆนะครับที่จะทำให้ท่านได้รับเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามานะครับ หรือในเรื่องของนอกเหนือจากความสำเร็จการงานธุรกิจแล้วนะครับที่ได้รับการสนับสนุนอุดหนุนในทิศทางที่ดีก็จะมีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยเสน่หาได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับที่อาจจะเข้ามาแบบลับๆนะครับให้ท่านได้รับ ส่วนในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับจากวันอังคาร คนที่โสดนะครับ ถ้าว่า จะเจอความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้นะครับก็ให้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนอย่างมีคุณค่านะครับแล้วก็จะทำให้ท่านปลอดภัยในทิศทางที่ดีเพราะบางทีนั้นอาจจะมีรักที่เกี่ยวกับเสน่หาราคะอะไรนะครับที่อาจจะเข้ามาหรือบุคคลที่เขามีเจ้าของแล้วอะไรต่างๆอันนี้ที่อาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันถ้าท่านพิจารณาด้วยความไตร่ตรองด้วยความใส่ใจนะครับก็จะทำให้ท่านปลอดภัยในทิศทางที่ดีส่วนคู่รักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลนะครับยกระดับความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า ต่อกันอย่างต่อเนื่องนะครับที่เติมพลังแห่งความเสน่หาเข้าหากันถ้าคู่ใดนะครับมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านได้รับชัยชนะ ในความสัมพันธ์ที่จะดูแลกันปลอดจาก อุปสรรคทันอาปัญหาทั้งหลายทั้งปวงนะครับที่จะเติมเต็มแห่งพลังเสน่หาเข้าหากันดูแลให้เดินหน้าเติบโต อย่างต่อเนื่องนะครับภายใต้สำรับ การที่ท่านอาจจะได้พบกับแนวทางที่ดีๆใหม่ๆเข้ามานะครับซึ่งคิดแตกต่างไปจากที่เคยเป็นมุมมองเดิมๆนะครับที่จะทำให้ท่านพบกับเส้นทางโอกาสดีๆแห่งความสดใสบางทีก็พบปะผู้คนมากมายนะครับที่ได้แนวความคิดหลากหลายเข้ามามาพัฒนาให้เดินหน้าเติบโตด้วยความรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่งสองนะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับความรักความสามัคคีความกลมเกลียวนะครับจะเป็นพลังที่ดีที่จะทำให้ได้รับการส่งเสริมสู่เป้าหมายความสำเร็จ ได้ในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับไม่ว่าจะเป็นความรักจากคู่รักคู่ครองจากคนในครอบครัวหรือจากเพื่อนมิตรองค์กรในองค์กรนะครับที่จะเข้ามาเป็นพลังสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีพลังแห่งความกลมเกลียวนะครับก็ทำให้ได้รับโอกาสดีๆนะครับที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาบางทีก็ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้ คำแนะนำให้คำปรึกษาหรือการช่วยเหลือในการวางระบบระเบียบในการวางแบบแผนอะไรต่างๆนะครับที่จะทำให้ท่านสู่สภาพคล่องของการที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานะครับปัญหาต่างๆจะถูกเคลียร์ด้วยความปลอดภัยและก็สร้างโอกาสอะไรใหม่ๆของการเริ่มต้นของการเติบโตหรือใครที่ว่างงานอยู่นะครับบางทีก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยื่นโอกาสทางการงานอาชีพให้มาให้ท่านได้ทำไม่ว่าจะเป็นถูกว่าจ้างหรือบางท่านนะครับที่จะรับโอกาสดีๆด้วยความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อาจจะเริ่มต้นในเรื่องของการสร้างธุรกิจอะไรให้ท่านดูแลก็ได้ก็เป็นโอกาสดีๆที่มีเข้ามานะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับเส้นทางการเงินของท่านก็เข้ามาด้วยความสมดุลนะครับกับความรู้ความสามารถศักยภาพของท่านในความสำเร็จได้รับการ ตอบรับในความสำเร็จเข้ามาอย่างคุ้มค่านะครับบางท่านที่ว่างงานอยู่หรือไม่มีรายได้รายรับก็อาจจะมีโอกาสนะครับในมี อาชีพมีรายได้เข้ามาที่ถูกหยิบยื่นโอกาสเข้ามานะครับหรือใครที่มีความมั่นคงอยู่แล้วก็จะมีการสร้างเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาหรือบางท่านนะครับที่อาจจะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหยิบยื่นโอกาสทางการเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูได้ด้วย ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับคนที่โสดก็มีโอกาสนะครับที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นถ้าว่าใกล้จะ เริ่มต้นมีความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับที่อาจจะได้พบกับใครสักคนหนึ่งนะครับที่อาจจะได้พบบางทีก็พบกันซึ่งซึ่งหน้านะครับหรือบางทีก็พบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์ที่จะมีเข้ามานะครับแม้นบางท่านเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นจะมีบ้างในการเริ่มต้นที่มีปัญหาในอุปสรรคนั้นนะครับแต่ก็จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทางที่ดีที่จะสู่ของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตได้นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์นั้น จะได้รับการดูแลนะครับให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสมดุลในความผูกพันแม้จะมีปัญหาบ้างในบางคู่ก็ตามนะครับก็สามารถที่จะกำจัดปัญหาได้อย่างรวดเร็วและก็ดูแลกัน ด้วยความอบอุ่นนะครับด้วยความมั่นคงยังมีคุณค่าซึ่งกันและกัน ภายใต้สำรับในวันนี้นะครับการเดินหน้าอย่างสดใสนะครับที่จะทำให้ท่านพบกับความรุ่งเรืองซึ่งอาจจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากการชี้แนะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับและก็การทุ่มเทด้วยความพยายามของท่านที่ไม่หวั่นไหวนะครับก็ทำให้ท่านได้พบกับโอกาสดีๆของการเดินหน้าเติบโต อย่างสดใสเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวัน สองหกหนึ่งเก้า นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับพบกับเส้นทางโอกาสดีๆนะครับที่เข้ามาให้ท่านพบกับความรุ่งเรืองเฟื่องฟูมีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับก็ เป็นวันหนึ่งนะครับที่สิ่งดีๆงามๆเข้ามาเสริมพลังความเจริญเติบโตรุ่งเรืองให้กับชาววันพุธกลางคืนนะครับสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นกับความสำเร็จในรายได้รายรับแม้นการงานธุรกิจของท่านจะทำอยู่กับบ้านกับที่ก็ตามนะครับหรือตำแหน่งประจำที่มีโอกาสพัฒนาในความเติบโตในการเลื่อน ระดับเงินเดือนที่เติบโตมากยิ่งขึ้นสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นหรือในระดับธุรกิจนะครับที่ยกระดับความรุ่งเรืองเข้ามาให้ท่านได้รับผลประโยชน์ที่เติบโต สร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับแม้จะตั้งอะไรก็ตามที่เป็นปัญหากับท่านนั้นจะรับการจัดการให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับพร้อมที่จะพัฒนาไปสู่ความรุ่งเรืองอย่างสดใสก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพุธกลางคืนในวันนี้ครับโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาให้พึงพอใจได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นจากความสำเร็จของการงานหรือจากบุคคลก็ได้นะครับที่อาจจะเติมทางการเงินเข้ามาหรือบางท่านเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงโชคลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาให้ท่านได้รับด้วยความพึงพอใจ กระทั่งคนที่มีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับท่านก็จะได้รับการเติมเต็มทางการเงินให้ท่านนั้นมีความปลอดภัยที่จะสร้างความมั่นคงทางการเงินต่อไปในทิศทางที่รุ่งเรือง ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับคนที่โสดบางท่านก็มีโอกาสนะครับที่จะพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับที่จะมีรักดีๆเข้ามาสามารถพัฒนาไปสู่ ในอนาคตนะครับที่จะใช้ชีวิตคู่ที่จะเป็นคู่รักที่ดีๆต่อไปนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับก็ยังอยู่กับความเป็นโสดซึ่งบางท่านแม้กระทั่งมีความพึงพอใจใครอยู่ก็ตามนะครับก็ยังอยู่ในความรู้สึกของตัวเองบางท่านก็อยากจะสื่อความรักความสัมพันธ์ออกไปแต่ก็ยังเจอกับการบ่ายเบี่ยงปฏิเสธอะไรออกไปนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้จะรับการดูแลนะครับเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีเป็นคู่รักที่ดีต่อกันที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้เดินหน้าเติบโตเคียงคู่กันอย่างสดใสอะไรที่เป็นปัญหาต่างๆก็จะได้รับการใส่ใจในการที่จะกำจัดปัญหาเหล่านั้นให้ออกไปนะครับและก็สู่การดูแลกันอย่างมีคุณค่า บางคู่นะครับวันนี้ก็จะมีข่าวดีๆในเรื่องของการที่จะมีทายาทกล่าวกันทั้งคันอะไรเข้ามาได้ด้วยนะครับ ส่วนไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับการที่ท่านได้รับพรอันมงคลและก็คำชี้แนะคำช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือความรู้ความสามารถของท่านนะครับที่จะนำพาเดินหน้าอย่างสดใสอะไรที่เคยชะลอตัวทำให้เป็นปัญหาหรือการถูกเอารัดเอาเปรียบอะไรต่างๆนะครับท่านก็จะได้รับการเติมเต็มให้ท่านเดินหน้าเติบโตได้อย่างรวดเร็วสู่ความรุ่งเรืองอย่างสดใสเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน หนึ่งเก้าหนึ่งสามห้าเก้านะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีพลังดวงของท่านในวันนี้ครับการที่ท่านมีคุณภาพมีประสิทธิภาพในการบริหารในการจัดการเป็นนักปกครองที่ดีนะครับก็ได้รับโอกาสของความสำเร็จที่มั่นคงรุ่งเรืองบางท่านก็ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ในวันนี้นะครับที่มอบโอกาสดีๆทางการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศเลื่อนความเติบโตอะไรเข้ามานะครับหรือบางท่านก็จะมีสถานการณ์ของการขยับขยาย การงานธุรกิจที่เกี่ยวข้องไปถึงทางประเทศนะครับที่จะมีเข้ามานะครับก็เป็นการโอกาสเริ่มต้นใหม่ๆนะครับอย่างบางท่านนะครับบางทีก็อาจจะเดินทางไปรับหน้าที่ใหม่ที่ตำแหน่งใหญ่กว่าเดิมในต่างแดนต่างประเทศหรือไปทำธุรกิจร่วมกับชาวต่างชาติอะไรเข้ามาหรือคนที่รอในเรื่องของการมีงานทำมีอาชีพก็จะได้รับข่าวดีๆเข้ามานะครับให้ท่านมีงานทำมีอาชีพเกิดขึ้นนะครับได้รับการเติมเต็มนะครับให้ท่านเกิดความสมหวังอะไรที่เกิดหย่อนยานไปบ้างนะครับเกิดแต่การตกบกพร่องลงไปนะครับขาดความนิยมอะไรต่างๆจะได้รับการส่งเสริมเข้ามาให้ท่านกลับมาใหม่กับความสมดุลกับความรุ่งเรืองเฟื่องฟูสมหวังสมปรารถนานะครับมีเกียรติมีชื่อเสียง มี ความส่งเสริมให้ท่านได้รับความรุ่งเรืองเฟื่องฟูในทิศทางที่มั่นคงและก็สมดุลต่อไปในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับการเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงนะครับกับรายได้มั่นคงเดิมๆแล้วก็อาจจะมีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามานะครับคนที่ไม่มีรายได้รายรับก็มีโอกาสนะครับในการที่จะสร้างเส้นทางของการมีรายได้รายรับเข้ามานะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับคนโสดหลายๆท่านก็ยังอยู่กับสถานการณ์ของความเป็นโสดเช่นกันนะครับที่บางคนก็ไม่ค่อยกระตือรือร้นนะครับในการที่จะมีความรัก ไม่ค่อยใส่ใจนะครับก็อยู่กับการดูแลบริหารการงานการเงินอะไรต่างๆนะครับ หรือบางคนอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก็อยู่ในช่วงของการ ที่จะดูแลกายใจของตัวเองเพื่อปรับสมดุลให้มีความแข็งแรงให้มีความมั่นคงนะครับส่วนใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเจอรักที่สามารถพัฒนางอกงามต่อไปมีโอกาสพบเข้ามาอาจจะเป็นคนจากต่างชาติได้ด้วยที่อาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะพบกับคนที่อาจจะดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลนะครับให้มีความมั่นคงในทิศทางที่ปลอดภัยแม้บางคู่อาจจะมีอะไรที่ขาดสมดุลไปบ้างในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็จะได้เติมอะไรที่เป็นกิจกรรมใหม่ๆก็มาดูแลสร้างความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์นั้น ให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดี ภายใต้สำรับในวันนี้นะครับสามเหรียญท่านจะสู่การเจรจาที่ตกลงกันได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการลงนามทำสัญญาอะไรกันเกิดขึ้นกับการเจรจาตกลงที่บรรลุผลเป้าหมายตามหวังตามปรารถนานะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดี สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม ก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการจบปัญหาลงอย่างเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็สู่เส้นทางของการเดินหน้าเติบโตกับโอกาสใหม่ๆนะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรได้ด้วยหรือบางท่านนะครับที่อาจจะจบกับธุรกิจหนึ่งแล้วก็ไปสู่อีกธุรกิจหนึ่งนะครับหรือ จบจากตำแหน่งหน้าที่หนึ่งนะครับที่จะไปรับกับหน้าที่ใหม่ที่จะมีเข้ามาที่จะเป็นการเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าที่ผ่านๆมานะครับวันนี้ท่านจะมีความใส่ใจมีความกระตือรือร้นมีความกระปรี้กระเปร่านะครับในการที่จะดูแลในการบริหารในการจัดการบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางเกิดขึ้นนะครับที่จะต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนหรือมีโอกาสเดินทางเกี่ยวกับการงานธุรกิจถึงต่างประเทศได้ด้วยหรือบางท่านก็จะมีสถานการณ์ของการเดินทางไปอบรมสัมมนาเรียนรู้เชิงวิชาการอะไรต่างๆที่มีเข้ามานะครับที่จะทำให้ท่านพบกับเส้นทางของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับไม่ว่าท่านจะ เปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆก็ตามนะครับการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้ท่านไปสู่กับความรุ่งเรืองเฟื่องฟูที่ดีกว่าที่ผ่านๆมานะครับ ก็เป็นโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นในกับชาววันศุกร์ในวันนี้กับการพัฒนาสู่ความรุ่งเรืองมากกว่าที่ผ่านผ่านมาก็ส่งผลให้การเงินของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินของท่านจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องบางท่านนะครับที่อาจจะได้รับเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิดนะครับเข้ามาเติมเต็มหรือบางทีก็จะเป็นเงินที่มาเกี่ยวกับ ชีวิตของผู้อื่นจากความเป็นความตายของผู้อื่นเข้ามาได้ด้วยนะครับที่นอกเหนือจากความสำเร็จของการงานอาชีพของท่านแล้วนะครับหรือบางท่านในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคลาภนะครับที่มีเข้ามาหรือบุคคลนะครับอาจจะเดินทาง นำเงินทรัพย์สินอะไรต่างๆมาเติมเต็มให้ท่านได้รับบางท่านก็มีการตั้งเป้าหมายนะครับในการที่จะ พัฒนาในการเก็บออมสะสมทางการเงินพัฒนาในการสร้างรายได้รายรับให้มีมากยิ่งขึ้นที่จะใช้เงินกับการจับจ่ายใช้สอยกับบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ที่ต้องใช้เงินเยอะนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับคนที่โสดนั้นก็มีโอกาสนะครับที่จะได้มีการพัฒนานะครับที่อาจจะจบจากความเป็นโสดได้ในการที่จะไปสู่ของการมีรักมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นแล้วก็สามารถพัฒนาให้เติบโตไปสู่การใช้ชีวิตคู่นะครับ ก็เป็นโอกาสดีๆของบางท่านที่อาจจะมีเข้ามานะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลนะครับมีความใส่ใจด้วยความกระตือรือร้นนะครับให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับความสุขสดใสเป็นแสงสว่างให้กันและกันในทิศทางที่ดีนะครับพร้อมที่จบ ปัญหาทุกๆปัญหาต่างๆนะครับด้วยความใส่ใจก็ทำให้ได้รับการดูแลให้ความรักความสัมพันธ์มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องบางคู่จะรับข่าวดีๆเข้ามานะครับในการที่จะมีทายาทนะครับก็เป็นข่าวดีๆที่เข้ามาเพิ่มเติมให้ได้รับ ไปใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันศุกร์ ความกระตือรือร้นนะครับเรียกว่า ใส่ใจมากยิ่งขึ้นกับบางสถานการณ์นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีความคึกคักในการพลิกชีวิตชีวาหรือได้รับข่าวดีๆอะไรเข้ามานะครับมาพัฒนาให้ท่านได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์หนึ่งสาม หนึ่งสองหนึ่งเก้าสองศูนย์นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ครับการได้รับกับความสำเร็จที่จะสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการจับทำอะไรในวันนี้ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับหรือในความมั่นคงที่มีอยู่แล้วนะครับที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับที่จะสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างมั่นคงอย่างถาวร นะครับการได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือการที่ท่านเกิดความสำเร็จรักษาสมดุลในความสำเร็จทำให้ท่านนั้นเป็นผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับต่างการเงินทรัพย์สินอะไรต่างๆที่รับผลประโยชน์จากความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนะครับ บางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางอะไรเกิดขึ้นในวันนี้นะครับที่มีเข้ามาต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับหรือบางท่านก็อาจจะมีสถานการณ์ย้ายสำมะโนครัวอะไรเกิดขึ้นได้ด้วยที่อาจจะมีเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆกับการ แม้จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามนะครับ ที่ท่านได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือบางท่านนะครับที่หารอในการมีงานมีอาชีพทำนะครับไม่ว่าจะเป็นถูกว่าจ้างหรือถูก สร้างธุรกิจ มีการสร้างธุรกิจอะไรเกิดขึ้นซึ่งบางทีท่านอาจจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่สร้างธุรกิจอะไรของท่านให้เกิดขึ้นแล้วก็ท่านต้องเดินทางไปรับหน้าที่อะไรในต่างถิ่นต่างแดนนะครับก็เป็นโอกาสดีๆของ ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลเข้ามาให้ท่านได้มีงานทำมีอาชีพมีความรุ่งเรืองเติบโตต่อไป ก็ส่งผลให้การเงินของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับการเงินของท่านก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างสมดุลอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะใครที่เดินทางไกลก็มีโอกาสทางการเงินทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามา ที่ได้รับนะครับหรือบางท่านเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคในวันนี้นะครับที่นอกเหนือจากความสำเร็จรายได้จากการงานธุรกิจแล้วนะครับก็จะมีกับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาเติมสมดุลให้กับท่านมากยิ่งขึ้นในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเข้ามานะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันเสาร์ คนโสด ที่อยู่กับความเป็นโสดรักกับตัวเองผูกพันกับคนในครอบครัวนะครับก็รักษาสมดุลในความเป็นโสดอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้นะครับก็จะมีโอกาสได้ด้วยบางทีก็มีเกิดจากการเดินทางนะครับหรืออาจจะไป พบกับคนที่อาจจะดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับถือเคยผ่านครอบครัวอะไรมาแล้วได้ที่อาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เริ่มต้นเกิดขึ้นนะครับที่สามารถพัฒนาในความสัมพันธ์นั้นให้เติบโตได้ด้วยส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลนะครับเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรเกื้อกูลกันในทิศทางที่ดีอย่างมีคุณค่านะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆนะครับที่มีเข้ามาก็ตามก็สามารถที่จะปรับสมดุลในความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความปลอดภัยมีความมั่นคงอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกัน อย่างต่อเนื่องนะครับภายใต้สำรับสิบถ้วยนะครับความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่ท่านได้รับเข้ามานะครับจากความสำเร็จจากความรัก ที่เข้ามาเติมเต็มให้ท่านได้รับเปี่ยมไปด้วยความสุขด้วยความมั่นคงนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หกหนึ่งศูนย์ขอขอชาววันเสาร์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ